สำหรับน้ำสกัดสูตรใหม่นี้มีชื่อว่าคามโรส สูตรนี้จะมีกลิ่นหอมดื่มง่าย เหมาะสำหรับผู้ที่ มีอาการเครียดจากการทำงาน จะคลายความวิตกกังวล เมื่อร่างกายนอนหลับพักผ่อนได้ดี ระบบภูมิคุ้มกันต่างๆในร่างกายก็จะกลับมาดีตามไปด้วย เหมาะสำหรับผู้ที่ยังไม่มีปัญหาสุขภาพ ดื่มเพื่อป้องกันการเจ็บป่วยจากโรคต่างๆ น้ำสมุนไพรตัวนี้จะมีส่วนประกอบของสมุนไพรหลักๆ เช่นเดิมก็คือใบเตย ใบยะนาง และก็ผักเชียงดา ทั้ง 3 ชนิดนี้จะช่วยปรับสมดุลร่างกาย ช่วยลดอาการอักเสบ สมุนไพรเชียงดาจะช่วยปรับสมดุลระดับน้ำตาลในร่างกาย เนื่องจากว่า คนรุ่นใหม่เดี๋ยวนี้ จะนิยมบริโภคอาหารที่มีน้ำตาลเยอะ เพราะฉะนั้นสมุนไพรเชียงดาเนี่ยจะช่วยควบคุมระดับน้ำตาลในร่างกายได้ดี ดอกคาโมไมล์เนี่ยจะมีสรรพคุณหลักๆ ก็คือจะช่วยลดอาการอักเสบ ช่วยทำให้นอนหลับสบาย ทำให้จิตใจผ่อนคลาย สรรพคุณของแปะก๊วยก็จะทำให้ระบบการไหลเวียนโลหิตดีขึ้น การทำงานของสมองและ ร่างกายโดยรวมดียิ่งขึ้น โกจิโบริ จะช่วยทำให้ร่างกายผ่อนคลาย ระบบภูมิคุ้มกันต่างๆในร่างกายจะดีขึ้น ป้องกันการเจ็บป่วยได้ดี สำหรับกุหลาบมอน จะมีกลิ่นหอมเย็นช่วยบำรุงหัวใจทำให้การนอนหลับพักผ่อนดี ลดความเครียด คลายความวิตกกังวล ของร่างกายได้ อยากจะเชิญชวนให้ลองหันมาใช้สมุนไพร จากธรรมชาติในการดูแลสุขภาพกันนะครับ